เราก็มาดูนะครับช่างเราเจออะไรนะครับ
อืมตกลงสมบัติ ของเจ้าของ อะไรครับ
โอ้อะไรนี่ครับ
เอ่อ ตู้เชื่อมติดปีก
ตู้เสียมตู้เสียม
ครับเหมือนตู้เชื่อมแต่มันมีปีกออกมาครับแต่ไม่ใช่ปีกครับ
มันจะบินไหมนี่
มันน่าจะบินไม่ได้ครับถ้าบินมีแต่บินไปลงเทศอย่างเดียวครับ
อื ม
ผมดูแล้ว ไม่ไม่ทราบว่ามันจะได้ไม่ได้
เอาเทสลองดู
โอ้ยของเจ้าของบ้านเขาครับ ก็ลองเอามาดู เบะ
อืม
นั่นไง
อะไรคะติดติดปีกติดปีก
โอ้ยตู้เชื่อมครับตู้เชื่อม
งั้น มันมีปีกครับนี่ตู้เชื่อม
มันมีปีกมันไม่ใช่แพมเพิร์สครับ
อ๋อตู้เชื่อมติดปีก
ตู้เชื่อมติดปีกครับ
อืม
ดูดีสมบัติข้างในก็
อืม
<laughs> ของเจ้าของบ้านเขาครับ ถามเขาดูตอนนี้ก็จะดูสายเชื่อม แต่เขาว่า เอาสาย
พูดถึงเงินในช่างปล่อยมือไวจังเลยนะคะ
อืมตอนนี้ อันคนอยู่เฮือนเขาจ้องอยู่ครับ มันไม่ค่อยเข้ากระเป๋าเลยเงินคุณทุกวันนี้
อืม
หรือว่าเงินมันมีปีกบินหรือเปล่า
ผม
มันไม่ใช่ครับคนนี่แหละพาพามันบิน
โอ้
บินไปใส่เนาะ
นี่ค่ะพี่เดียวเพิ่งก็ เพิ่งมาถึงเนาะอ่าเป็นเป็นยังไงบ้างคะความความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคน
ใครครับใครครับ
ก็เจ้ากับช่างนี่แหละ
ช่างนี่แหละครับ
ค่ะค่อยมาเปิดประตูก็แก๊กแก๊กฮัลโหลสวัสดีครับ อีหยัง
ก็ กัดกันทุกวันครับ
<laughs>
ก็นึกว่าช่างเดี่ยวครับโอ้โห
แกบอกว่าเป็นมิตรภาพนะคะเป็นมิตรภาพที่ดีเป็นความสัมพันธ์ที่ดีก็คือเห็นกันมาหลายวันนะคะก็เลยได้ยินเสียงกแกกแกก็ก็คิดว่าเป็นช่างไฟเพื่อนมา
<laughs>
ผมก็ตกใจมาก็นึกว่า ตูมตามออกไปทาสีไปพ่นสี นึกว่าตูมตามเห็นช่างเขาทำงานไม่ละเอียดนะก็เลยออกไปพ่นสีเอง
อ่า
เลี้ยวมาตูมตามทำไมผอมไวจังวะ
เอา
โอ้ถ้าผอมได้อย่างนี้ก็ดีนะ
อืม
จะได้ทำงานคล่องแคล่วว่องไวจะได้พาไปกรีดยางไม่ใช่อะไรหรอก
ก็เลย
อืมพี่เดี่ยว
ครับ
นี่ค่อยนะมีโครงการว่าค่อยจะพาพ่อใหญ่ตามนะไปกรีดยาง
ไปกรีดยางเหรอครับ
เจ้าคิดว่าจะทำไหวไหม
อื
นี
ม
่
ไหวนะ
ต้อง
มั่นใจ
แต่เป็นตัวเจ้าไหวนะ
โอ้ my god
จะเบรกเป็น
คืออย่างนี้คือที่ที่สวนนะก็มียางอยู่แต่ว่ามีมีมีไม่เยอะประมาณร้อยสองร้อยต้นแต่ว่า
อ่า สองร้อยต้น
ช่วงนี้นะคือน้ำยางยางยางพาราน่ะเขารับรับซื้อแพง กิโลละยี่ยี่สิบเก้าสามสิบก็ถือว่าโอเคอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยคิดว่าถ้าเราเริ่มกรีดตั้งแต่ตอนนี้เนาะเผื่อมันจะเปิดหน้ายางปีหน้าปีต่อไปมันน้ำยางก็จะไหลสะดวกกว่าปีนี้อะไรอย่างงี้นะ
อืม ครับ เห็ดไว้เนาะ
แม่นค่ะเห็ดไว้แบบเราก็ใส่ปุ๋ยไว้ถ้าเรามีงบประมาณเราเราเราก็ใส่ปุ๋ยไว้แล้วแล้วแล้วเราก็ไปกรีดไว้เพื่อมันเป็นการกระตุ้นหน้ายางให้น้ำยางมันไหลตลอดอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าอยากจะ
สองร้อยต้นโอ้กระลายอยู่ได้
ไป
สองร้อยก็
ก็ก็ก็ถือว่า
เยอะนะ
อ
เยอะอยู่
ก็พอดีกินอยู่ครับ
ืม
มันก็สิบสิบกว่าปีแล้วนะคือไม่ได้กรีดเเลยสิบกว่าปีแล้ว
ครับ
หนูก็คิดว่ามันน่าจะโอเคอยู่
อ่ะเราก็มาดูคนนี้นะครับ กุ๊กกุ๊กกิ๊กเกียกุ๊กกุ๊กกิ๊กเกียนี่
ผมว่าจะใหญ่แล้วครับ
เพื่อเพื่อเพื่ออะไร
โอ้ผมเอาวัน
โอ้ ก็เห็นแล้วอันที่เอาจะเอาไปขายมันมันใช่ทองแดงหรือมันเป็นสายไฟเนี่ย
มันเป็นทองแดงแต่เธอเป็นทองแดงผสมอยู่ครับ
อื
มันจะเป็นทองแดงผสมมัน
ม มันอย่างน้อยยาวยาวนี่
ตะกั่ว
ยาวๆคือไปตักน้ำ
เอาน้ำบ่ไหลวะ
ครับ
ไม่มีน้ำไหลเลยไม่รู้มันตันที่ไหน
เพิ่นจับปูนไม่ได้เลย
ไม่มีน้ำไม่สับไม่มีน้ำในห้องน้ำเลย
เอา
พอดีตอมเต็มเพิ่นอาบจนหมด
อืม
ครับผม
อะไรอะไรคือต่อมแต่ง
นี่ยังครับเอาเอาลงมาครับเนี่ย โอ้โหมันไม่ไหวแล้วมั้งครับใส่ยางเดียวครับ
จะเอาลงทำไมเอาสายยางต่อเลยไม่ได้เหรอ
ก็ลงไว้ข้างล่างเลย โอ้ได้ยินเสียงเหมือนมีรถมา โอ
เอาทำยังไงเรายกยกกระบะผมก็ได้
้
ฮะ
ไม่ใช่ครับ
โอ้เหรอ
บอกกระมังกำลังน้อยกับกระมังน้อย
อืม
ภารกิจของเราเสร็จสมบูรณ์แล้ว
อืม
ภารกิจของเราเสร็จแล้วนะครับนะฮะตอนนี้ก็
โอ้นี่มาแล้วครับ
ทำการถ่ายเทน้ำ
บุคคล
มาแล้วนะคะทางรอด
บุคคลผู้มีน้ำนะครับ น้ำใจ
เอาทางน้อยลงก่อนมาลูก
สรุปแล้วแกเป็นแกเป็นช่างหรือว่าแกเป็นผู้บริการก็ไม่รู้นะ
ฝ่ายบริการ
แกทำทุกอย่างเลย
ตูมตามเราก็ช่วงนี้ก็ทำงานหนักน่าจะพร้อมในเร็ววันนะครับนะ
ถ้าผอมหนูฉลองสามวันเจ็ดวันเลย
อืม ป้าทีเดียว
มีโชคทำอะไรนะลูก
ครับน้ำที่ใช้ผสมปูนนะครับ โอ้พี่น้องครับ
อ่ะยกยกขึ้นบ่าเลยค่ะยกขึ้นบ่าเลยค่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าเขาเขาจะทำได้หรือไม่นะครับ
ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย
โอ
เอาอย่างนี้แล้วกัน
้
มันบ่าพอดีบ่าเจ็บเฉยๆแต่วันนี้มันจะเอาก็โอ้ไม่ไหว โอ้
อืม
เข้าห้องน้ำดูปวดท้องไปเลยเนี่ย อาพี่โชคจะยกถ้วยแล้วไปเลย
โอ้ยไม่ต้องหรอกเดี๋ยวคีบเดี๋ยวเดี๋ยวก็คีบไปครับ อุ้ยไม่ไหวแล้วถังนั้นดูแล้ว
โอ้ยเจ้าได้เจ้าได้มดมดลูกหย่อนแน่นอนโอ้ยเจ้าไม่มีมดลูกนะลืม
มันมันลูกเข้าอู่แล้วครับทีนี้ครับ
อืม มื้อนี้เมียบ่มานำบ่ครับ
โอ้ครับผมมีเมียครับ
อ๋อเรียกเมียไม่ได้นะต้องเรียกว่าคนที่บ้านเนาะ
ไม่มาก็เพราะว่าเมียไม่มี
อ
เขา
ื
เขา
ม
งานตัวนี้ก็คือมันหมดเงินแล้วก็คือเราก็ไม่มีความหมายแล้วเขาก็ไปหาเงินของเขาข้างหน้าอีก
อืม
ไม่ใช่ว่าไปหาเงินให้เราใช้นะครับ หาเงินเขาใช้เขาแหละ
อ๋อ
ก็ดีแล้วที่เขายังแบบยังมีอารมณ์ศิลป์ในการหาเงินให้เขาใช้
อืม
อือหือ โอ้โหเลยถังถังคนไปเร็วมาครับ เออเจ้าบอถังคนนั้นมาก็
ตอนนี้ก็เริ่มลดน้ำนะครับลด รดน้ำ
ทำไมหรือ
ถังพ่นยาไง
ลดไว้ฉาบ
ถังพ่นยาเรานี่ก็เอามาเวลาเราปั่นไง นี่ต้องถามสูตรเรานี่
อ๋อคือเวลาจะจะเขาเรียกว่าอะไร
ปั่นลงโฟง
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรฉาบใช่ไหม
นะฉาบมันไม่ได้บวชนะแต่ฉาบก่อน
อะไรนะ
กล้วยฉาบ
อะไรก่อช่าง
ฉาบก็ไม่บวชครับ
อืม
ก็เหมือนกล้วยเลย กล้วยฉาบกล้วยบวช
โอ้ตายแล้วไม่ทันมุกเลยค่ะ ตกมุกเด้พี่น้องเจ็บดักเออเลย
สรุปแล้วเขาก็ทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันสักอันสักอย่างนะครับ
มันค่านำโชคครับทีนี้ครับนำโชคกัน
อืม
นำโชคเกกาเหลือเกินนำโชค
มานี่ลูกเดี๋ยวเขาจะไปปิ้งนะ
อืม
โชค
ตกลงว่าเขาก็จะเช็คอันนี้ก็คง
คงไม่เลยครับไม่ไหวแล้วดูแล้วอากาศนี้มันมีแต่รังอะไรก็ไม่รู้
ไม่ไหว
มันเต็มรังมันต้อง
รัง
มันอยู่บ้านหลังนี้มานะประมาณสามปีปีนี้แหละ
แล้วมันก็ไม่ได้ไปเชื่อมเองเลยครับ
ไม่มันมันไม่เคยเดินไปเชื่อมเลยมันขี้เกียจมาก
ขี้เกียจ
โอ
มันขี้เกียจครับตู้นี้ครับ
้
แสดงว่าตู้นี้ตู้ขี้เกียจมันไม่เหมือนตู้ตู้ลูกนั้นนะ
ได้ได้บทลง
โอ้
เจ้าต้องเซ็ก
มันยังมาตื่นอยู่ปลุกมันก็ได้
เจ้าเจ้าเจ้าเสียบลองเบิ่งนู้นนะ
โอ้ยบ่ละบ่ละผมเบิ่งใส่ไฟเลยมันบ่ได้ผมยังบ่ผ่านหรอก
อืม
โอ้โหบ่ไหวบ่ไหว
ค่อยไปได้เจ้าหามไปโรงพยาบาลดิ
อ่าอันนั้นแล้ว
ไม่เป็นไรผมอยู่นี่ไม่เป็นไร
ผมจะเอาซ้ำเลย
เรื่องไฟ
ผมจะซ้ำใช่ไหมครับ
เรื่องไฟฟ้านี่ไฟฟ้าดูไฟฟ้าช็อตอะไรเนี่ยผมถนัด
นั่งดูใช่ไหมครับ
ถีบครับ
โอ้
ครับผมคิดแล้วครับผมคิดแล้ว
ได้การหนูก็อยากเห็นเหมือนกันหนูอยากได้ช็อตเด็ด
นั่นผมก็เลย
ผมช่วยผมช่วยได้ผมช่วยคุณได้ครับ
เลยตัดปัญหาไม่เสียบทีดีกว่าเดี๋ยวจะกลัวโดนถีบ
อืม ผมเป็นคนมีน้ำใจนะนี่นะ
ครับ
ช่วยชีวิตคน
โอ
อ่าช่วย้ชีวิตคน
ครับครับแสดงว่าผมต้องขอบคุณใช่ไหมครับ
คือเราเราไม่รู้ว่าจะช่วยยังไงก่อนเนาะคือเรา
ต้อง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 อยู่แล้วครับคุณ
ครับ
ต้องถีบก่อนเลย
ตามมารยาทคุณก็ต้องขอบคุณผมอยู่แล้ว
ต้องถีบ เวลาไฟดูดไฟไฟผลักไฟดันเราเราต้องถีบก่อนใช่ไหมครับ
ถีบนะครับถ้าเราไปจับอ่านี่คือความรู้นะครับความรู้
แต่ส่วนมากมันจะไม่เจ็บ
ถ้าเกิดมีคนไฟดูดต่อหน้าต่อตานี่
ใช่
ต้องหาวัสดุที่เป็นผ้าหรือเป็นไม้ที่แห้งนะครับ
ใช่
อย่าไปจับนะครับถ้าไปจับปุ๊บตัวคุณเองจะได้รับอันตรายมากกว่าเขานะครับ
ใช่
อย่าเวลาอยู่กับอุปกรณ์ไฟฟ้าอย่าถอดรองเท้านะครับนี่
แสดงว่าถีบได้ถีบเตะได้เตะใช่ไหมครับตอนนั้น
นี่
ค่ะ
ถ้าถีบนี่คือจังหวะฉับพลันนี่ครับ
จับเลย
ฉับพลันนี่ถีบปุ๊บหลุดปั๊บ
ใช่
ถ้าถีบไม่หลุดก็อันตรายเหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าจับนี่ปุ๊บนี่มันจะยึดเหนี่ยวนะครับ
มันก็ ใช่ครับ
นะครับจะทำให้ได้รับอันตรายมากกว่าคนที่โดนไฟดูดทีแรกนะครับ
นี่เลยตัดปัญหาเลยไม่กล้าเสียบ
นี่คือความรู้นะครับ
แล้วถ้ามันถ้ามันระเบิดล่ะช่าง
มันไม่มีคำว่าระเบิดตู้เชื่อม
ถ้า
มีแต่ไหม้อย่างเดียว
มีแต่ไม่ไม่อะไรครับไม่อะไร
มีแต่ไหม้ อ๋อแบบว่า สายไฟมันไหม้สายไฟมัน spark สายไฟมันชนกัน
อ๋อมันช็อตนะ
มันช็อตครับก็เลยมันจะไหม้
อ๋อนึกว่าไม่ไม่
ครับ
ผม
คล้ายๆแบบไฟไหม้แหละ
โอ้ยิ่งคุยยิ่งงง
อ๋อ ผมก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ
ขอบคุณฝากกดติดตามรับชมนะคะช่อง